LifeRBX บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits และกด gamepass ต่างๆ และยังมีกดเพชร All Star Tower Defense ในราคาแสนถูกด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอัปเดต map กาวพีชในอัปเดตหน้านะครับ ก็คืออัปเดต ศูนย์จุดยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับเนาะโอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะมา เรามาดูอัปเดตดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในอัปเดตหน้า ตามจริงผมคิดว่าจะมีอะไรมากกว่านี้เลยเนาะมา อย่างแรกนะครับ เหมือนจะเป็นที่ตีบอสนะครับ เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆโบสถ์อะทุกคนดูอย่างนี้อาจจะไม่ใช่โบสถ์นะครับ เออ เหมือนเหมือนไม่ใช่โบสถ์เลย แต่พอซูมเข้าไป ดูดูทุกคน วัดชัดๆ โอ้โหวัดไทยเป็น inspiration แน่นอนเลยทุกคน ด้านบนเหมือนแบบเป็นหญ้าไปอะไรนะครับ ให้มันเหมือนแบบกลมกลืนกับ map กาวพีชเองนะครับเนาะ ก็ map กาวๆอ่ะทุกคนเอาอะไรมากอ่ะ เออ map กาวๆ เหมือนเป็นสถานที่เอาไว้ตีบอส Chara นะครับเนาะทุกคน อืมอ่าให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ดูทุกคนก่อนก่อนที่จะไปทำแบบไอ้คล้ายๆมีหญ้ามีหินข้างๆนะครับ มันเป็นก้อนสีทองมาก่อนดูดิ มีก้อนสีทองมาก่อนนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นบอส Chara นั่นเองนะครับเนาะ น่าจะเป็นบอสที่ spawn ในตรงเกาะใหม่นะครับ ผมฟังใน stream มาน่าจะเป็นบอสอีเวนต์นะครับ เป็นบอสที่คล้ายๆเคียวมาแล้วก็ไปนะครับ อืม ดู โอ้ยเหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่หรอ เหมือน เหมือน เหมือนเปล่า เออ เหมือนอยู่แหละ มา มาจากวิดีโอเกมนะครับ Undertale นะครับ อืม เป็นตัวละครในเรื่องเดียวกับตัวแซนเลยนะครับ แล้วก็มี skill ใหม่นะครับ เป็น skill อะไร ไม่ใช่ skill ใหม่ เป็นอาวุธใหม่นะครับ เป็นอาวุธที่ drop จากบอส Chara นะครับ นะ เป็นมีดเองนะครับเนาะมีดแบบฟันยองแข็งยองแข็งอ่ะ เออ ดูดิทุกคน น่า น่าจะเป็นอาวุธที่ฟันไวที่สุดในเกมหรือเปล่า น่าใช่นะครับ อืม ฟันนี่เลย โอ้โห ฟันไวจริงอ่ะ ฟันไวจริง ต่อไปเป็น skill ของ skill มีดของ Chara นะครับ อันนี้นะครับเป็นฟันแบบฟันแบบ combo อย่างนี้น่าจะเป็น skill T นะครับ เออ น่าจะเป็น skill T เนาะ แล้วก็จะมี skill E กับ skill R อีกสอง skill นะครับ แล้วก็จะมี skill F นะครับ เป็น skill น่าจะเป็น skill เปลี่ยนโหมดหรือเปล่า อืม น่าใช่นะครับ skill เปลี่ยนโหมด เป็นโหมดแบบเป็นโหมด hunter อะไรเงี้ย เป็นโหมดแบบเปิดโหมด god อะไรเงี้ย กด skill ได้เพิ่มอะไรเงี้ยมั้ง นี่นี่อาจจะเป็น skill E นะครับทุกคน นี่จะเป็น skill R เนาะ skill แบบปล่อยมีดสามเล่มอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ผมฟังใน stream มานะครับ เหมือนจะมีเป็นปุ่ม F นะครับ เอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับ แบบ น่าจะมีแบบมันมันมันเหมือนจะเปลี่ยน skill เรานะครับ น่าจะแบบคล้ายๆไอ้ผลแซนนะทุกคนที่แบบมันจะมีปุ่มเอาไว้เปลี่ยนโหมดอะเออ เป็นโหมด skill T ป่ะผลแซนอะมันจะมี skill ใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้บินใหม่อะของไอ้ผลแซนนะครับ ไอ้มีด Chara ก็เหมือนกันครับ มันจะมีปุ่มไว้เปลี่ยนโหมดคือปุ่ม F นะครับ น่าจะใช่เนาะ อาจจะเป็นแบบ skill ที่แรงขึ้นหรือเปลี่ยน เปลี่ยนแบบลักษณะ skill อะไรต่างๆ นานานะครับเนาะ เออ ก็ต้องรอต้องลองก็ต้องรอดูอัปเดตนะครับเนาะ อาจจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ อืม ผมอาจจะแบบตกพลาดข้อมูลอะไรไปก็ต้องขอโทษเลยนะ เพราะว่าผมเอาข้อมูลนี้มาจาก stream ของคุณมิคลานะครับ คุณมิคลาอาจจะลบไปก็ได้ ไม่แน่ก็ เอ้ย ไม่ทำละบอส เลิกเลิกเลิกแบบนี้ เป็นไปได้นะครับ อืม <laughs> แล้วแล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นผลใหม่นะครับ เป็นผลทรายนะครับ เออ เป็นผลทราย อาจจะมาในอัปเดตหน้านะครับ หรืออาจจะไม่มาก็ได้เนาะ เออ ไม่แน่ก็จะมีสองผลนะครับ ผมฟังใน stream มา น่าจะมีมาใหม่สองผลเนาะ น่าจะย้ำว่าน่าจะนะ เออ แล้วก็ระบบเปิดปิด พี วี พี ในอนาคตนะครับทุกคน ไม่ใช่อัปเดตหน้านะ น่าจะเป็นอัปเดตต่อๆไปนะครับ เป็นระบบเปิดปิด พี วี พี เนาะ ผมโคตรชอบระบบนี้เลย เป็นระบบที่ผมต้องการมาก ตอนที่ผม stream เนี่ยแบบโดนลุมกระทืบอย่างเดียวเลย ไม่ไหว ยิ่งยิ่งอ่อนๆอยู่โดนลุมกระทืบ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะนะทุกคนสำหรับ สำหรับ stream ของคุณมิคุระเมื่อเช้าเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ผมว่าน่ามีอะไรมากกว่านี้นะในอัปเดตหน้า น่าจะแหละ อืม อาจจะไม่มีเลย <laughs> อย่างที่พูดไปเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน ถ้าไม่มีเนาะ บ๊ายบายทุกคน